สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mini World กันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์บ้านนะครับ วันนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่บ้านผม มีซาลาแมนเดอร์ด้วยนะครับ เห็นไหม ตัวสีฟ้านั้นนะครับ สีฟ้าส้มพวกนั้น แล้วก็มีกิ้งก่าด้วยครับ แล้วก็มีพญาครุฑแล้วก็ป้อมปืนนะครับ แล้วนี่มีปลาหมึกยักษ์ด้วย กิ้งก่าผมจะเลี้ยงไว้อยู่ตรงนู้นนะครับ มีโปเกมอนสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ชัดๆนะครับในบ้าน นี่ครับในบ้าน ด้านบนเคยเลี้ยงนกนะครับ แต่นกมันบินหนีไปหมดแล้ว นี่ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อ๋อ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ นี่ อันนี้ผมสร้างเองหมดเลยนะครับ นี่ป้อมปืนนี้ด้วยครับ